ปิดตัวแล้วที่จีน HONOR Tablet X7 แท็บเล็ตจอ แปด นิ้ว ให้แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ เปิดตัวแล้วที่จีน HONOR Tablet X7 แท็บเล็ตจอ แปด นิ้ว ให้แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง HONOR ก็ได้เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า HONOR Tablet X เจ็ด มีบอดี้เครื่องทำจากโลหะ และพ่นผิวทรายละเอียดเพื่อให้จับถือได้ถนัดมือ ตัวเครื่องมีความบางเพียง แปดจุดห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนัก สามร้อยยี่สิบห้ากรัม พร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล พร้อมโหมด e-book เพื่อป้องกันอาการล้าของดวงตา ใช้ชิปเซ็ต Helio พี ยี่สิบสอง ที รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ให้แรมมาที่ สาม กิก พร้อมรอม สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี Card สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลังความละเอียด ห้า พิกเซล พร้อมระบบออโต้โฟกัส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สองล้านพิกเซล มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีโหมดการใช้งานสำหรับเด็ก ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จผ่านพอร์ต Micro ยู เอส บี ให้กำลังไฟสูงสุด สิบ วัตต์ HONOR Tablet X เจ็ด มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่น Wi-Fi มีราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาท รุ่น สี่จี มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท และยังมีรุ่นสำหรับเด็กที่มีเคสซิลิโคนในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ